สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เทพไทย หนุน แคมเปญโค้งสุดท้าย มาดามหลีชี้ ชูประยุทธ์เต็ม 100% จะได้วัดคะแนนนิยมไปเลย 28 มกราคมนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชหลายสมัยพรรคประชาธิปัตย์แสดงความคิดเห็นกรณีการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรที่ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นจุดขายหาเสียงโดยระบุว่าสนับสนุนแคมเปญหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐรักลุงตู่เลือกเบอร์ 7จะได้เป็นดัชนีความนิยมของคนกรุงเทพมหานครผมเห็นด้วยกับแคมเปญการหาเสียงของนางสรัญรัตน์เจนจาคะผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐที่ชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ ที่ประกาศหาเสียงว่ารักลุงตู่เลือกเบอร์ 7จะได้วัดความนิยมของพลเอกประยุทธ์ กับคนกรุงเทพในครั้งนี้ด้วยเพราะการเลือกตั้งซ่อมเขต 1 จังหวัดชุมพรและเขต 6 จังหวัดสงขลาพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ชูพลเอกประยุทธ์ในการหาเสียงเต็ม 100% ด้วยเหตุผล ใดมิอาจทราบได้แต่ ในการเลือกตั้งซ่อมเขต 9 หลักสี่จตุจักรในครั้งนี้ เมื่อทีมงานหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐ ตัดสินใจใช้พลเอกประยุทธ์ เป็นไม้ เด็ดในการหาเสียงเพื่อหวังคะแนนจากแฟนคลับ คนที่ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์และ ผลงานของรัฐบาล จะได้ลงคะแนนให้เป็นดัชนีชี้ความนิยมที่แม่นยำกว่าผลโพลของสำนักใดๆอีกจะได้ไม่ต้องเบี่ยงเบนประเด็นกันต่อไป เพราะหลังจาก การที่มีผลการเลือกตั้งซ่อมในวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมออกมาแล้วจะได้รู้ว่า ยังมีคนนิยมชื่นชอบในตัวพลเอกประยุทธ์มากน้อยเพียงใดโดยวัดจากคะแนนของนางสรัญรัตน์เจนจาคะผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐเป็นหลักและอาจจะรวมกับคะแนนของนายพันเทพฉัตรนารัตน์ผู้สมัครพรรคไทยภักดีด้วยเพราะใช้ประกาศจุดยืนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกันส่วนคะแนนของนายสุริชาติเทียนทองผู้สมัครจากทางพรรคเพื่อไทยรวมกับคะแนนของนายการุณพลเทียนสุวรรณผู้สมัครของพรรคก้าวไกลคือคะแนนของกลุ่มคนที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์อย่างชัดเจน ส่วนคะแนนของนายอรรถวิทย์สุวรรณภักดีผู้สมัครจากพรรคกล้านั้นไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นคะแนนของฝ่ายใดแต่น่าจะเป็นคะแนนของคนที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดมากกว่าฉะนั้น เมื่อผลคะแนนออกมาว่าคะแนนฝ่ายเอาประยุทธ์กับฝ่ายไม่เอาประยุทธ์ฝ่ายไหนมากกว่ากันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจน ไม่ต้องถกเถียงเฉยๆหรือเบี่ยงเบนประเด็นในเรื่องของความนิยมของพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดสุชาติชิงปิดสภาอ้างสสบางตาหลังฝ่ายค้านยืนยันจะโหวตแต่รัฐบาล ดึงเซ็งขอเลื่อน ที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเย็นในระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบมาตรการป้องกันและการกระทำความผิดซ้ำ ในความผิดเกี่ยวกับเพศหรือใช้ความรุนแรงวาระรับหลักการตามที่ครม.เป็นผู้เสนอหลังจากที่ประชุมเปิดโอกาสให้สมาชิกอภิปรายแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง จนกระทั่งเวลา 19 นาฬิกาหลังจากที่สสอภิปรายครบถ้วนทุกคนแล้วนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1ในฐานะประธานที่ประชุมสอบถามว่าทั้งฝ่ายค้านและ รัฐบาลพร้อมลงมติเลยหรือไม่ โดยนายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะวิปฝ่ายค้าน ลุกขึ้นตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญฝ่ายค้านพร้อมลงมติเสมอ ขณะที่นายนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาลลุกขึ้นแจ้งว่าเรื่องนี้ต้องมีการตั้งกมธ.เมื่อสักครู่ได้ประสานกันแล้วเห็นว่าจะอนุญาตเมื่อได้อภิปรายมาพอสมควรแล้วจะขอไปลงมติในครั้งถัดไป โดยนายสุชาติกล่าวเสริมว่า เมื่อพิจารณาดูแล้วเห็นว่าบางตาเหลือเกินเอาไว้ลงมติในคราวหน้าและสั่งปิดประชุมทันทีในเวลา 19:05 น.ความคืบหน้าล่าสุดก๊วนธรรมนัสได้ฤกษ์เปิดตัว ร่วมพรรคใหม่กลางเดือนกุมภาพันธ์ลั่นไม่มีธงต่อรอง นายบุญยสิงห์วรินทรักษ์สสบัญชีรายชื่อ1ใน21สส ของพรรคพลังประชารัฐกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสสสจังหวัดพะเยากล่าวถึงความคืบหน้าสังกัดพรรคใหม่ว่า เตรียมแถลงเปิดตัวเข้าสังกัดพรรคใหม่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ หรือประมาณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ก่อนเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติมาตรา 152 ที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์ นายบุญยสิงห์กล่าวว่า หลังจากเข้าสังกัดพรรคใหม่แล้วจะปรับระบบต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงที่นั่งสสในห้องประชุมและสัดส่วนที่นั่งกรรมาธิการเนื่องจากทางกลุ่มมีสส21 คนยืนยันว่าเราจะทำหน้าที่สสพิจารณาร่างกฎหมายโดยยึดผลประโยชน์ของประชาชนและบ้านเมืองเป็นหลัก ไม่ใช่ถูกมัดมือให้ยกมือเพราะการโหวตต้องมีเหตุมีผล ไม่มีการตั้งธงการโหวตเพื่อนำไปต่อรองทางการเมืองความคืบหน้าล่าสุดประเสริฐชี้ยุคบิ๊กตู่ทุจริตพุ่งไม่ยอมแตะพรรคร่วม เหตุกลัวรัฐบาลพัง คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการอภิปรายตามมาตรา 152 เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทั้งฝ่ายค้านเห็นว่า ประเทศมีปัญหาทุกฝ่ายจำเป็นต้องให้คำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางให้กับรัฐบาลนำไปดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประชาชน รัฐบาลอย่าออกอาการร้อนตัวตีตนไปก่อนไข้ อยากให้ฟังเสียก่อน การอภิปรายครั้งนี้ฝ่ายค้านจะชี้เห็นถึงปัญหาที่มองว่ารัฐบาลไปไม่ไหวแล้ว ต้องออกมาช่วยกันแนะแนวทางในการแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ฝ่ายราชการที่เตรียมข้อมูลให้รัฐบาลเป็นการเตรียมข้อมูลในระบบราชการมาจากการประเมินว่าฝ่ายค้านจะถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่หากฝ่ายค้านถามเรื่องอื่นรัฐบาลคงเลือกที่จะไม่ตอบหรือตอบไม่ตรงกับคำถามเพราะกลัวหากตอบแล้วจะเข้าตัวเพราะ ไม่ได้รู้จริงถึงปัญหา คุณประเสริฐยังกล่าวอีกว่าอย่ามองว่าการหลอกด่ารัฐบาลแต่ฝ่ายค้านจะจี้ไปที่ปัญหาเศรษฐกิจ ปากท้องประชาชนเพราะประเทศนั้นเผชิญวิกฤต ข้าวยากหมากแพงอย่างแท้จริง ทุกอย่างแพงหมด เหตุจากรัฐบาลไร้น้ำยา ควบคุมราคาสินค้าอีกทั้ง มาตรการที่รัฐบาลจัดขึ้นมาไม่ช่วยประชาชนรัฐบาลต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ อย่ามาแก้ที่ปลายเหตุ นอกจากนี้ จะอภิปรายถึงปัญหา ทุจริตคอร์รัปชันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีละเลยที่แก้ปัญหาเกิดขึ้น แม้แต่สมาชิกวุฒิสภายังยอมรับว่าทุจริตสูงขึ้นพลเอกประยุทธ์อ้างเสมอว่าเข้ามาปราบโกงแต่ผลออกมาคือล้มเหลวเพราะกรณีถุงมือยาง 2,000 ล้านบาทที่ฝ่ายค้านเคยอภิปรายรวมทั้งนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยอมรับกลางสภาว่า ไม่รู้จะตามเงินนี้อย่างไรพลเอกประยุทธ์กลับไม่สนใจที่จะตามเงินของประชาชนเพราะเกรงจะ กระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลหากดำเนินการเรื่องนี้ ชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ห่วงอำนาจตัวเองมากกว่า ปัญหาทุจริตที่เกิดขึ้นดังนั้น การที่บอกไม่ยึดติดตำแหน่งนั้น เป็นการพูดให้ดูดีเท่านั้นแต่อยู่เพื่อต้องการอำนาจมากกว่า หากอยู่ในตำแหน่งแล้วประชาชนได้ประโยชน์ไม่มีใครว่าสามารถอยู่ไปเลยแต่อยู่แล้วประเทศพังประชาชนลำบากก็ไม่ควรจะอยู่ตำแหน่งนี้แม้แต่นาทีเดียวความคืบหน้าล่าสุดรู้ตัวแล้วใครจ้องดิสเครดิตเอกราช ยันไม่ทิ้งธรรมนัสแค่รอความชัดเจน นายเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อ1ใน21สสที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับออกจากสมาชิก กล่าวถึงกระแสข่าวจะไม่ไปอยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาแต่จะสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยว่าข่าวที่ออกมานั้นมาจากฝ่ายตรงข้ามปล่อยข่าวเพื่อดิสเครดิตร้อยเอกธรรมนัส ขณะนี้รู้ตัวแล้วว่าใคร ส่วนสาเหตุที่พุ่งเป้ามาอย่างตนนั้นเพราะเป็น2ใน21คนที่ยังไม่ได้เป็น สมัครสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยเนื่องจากจะขอรอดูความชัดเจน การรับรองมติขับพ้นสมาชิกพรรคของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รวมถึงความชัดเจนกรณีนายสมศักดิ์ พันเกษมสสนครราชสีมาที่หนังสือถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรค เพื่อให้ทบทวนมติดังกล่าว จึงเห็นว่ายังมีเวลาเพราะจะครบกำหนด30วันในวันที่18หรือ19กุมภาพันธ์นี้ ยืนยันว่าสสทั้ง21คนจะยังอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสและผมไม่มีทางไปไหนเพราะเป็นเพื่อนกันกับร้อยเอกธรรมนัสแต่เวลานี้ ที่ยังไม่มีความเคลื่อนไหว เพราะ ต้องรอความชัดเจนในส่วนของพรรคเศรษฐกิจไทยที่ต้องเตรียมตัว ทั้งการกำหนดนโยบายและบุคลากรที่จะบริหารพรรค และเรื่องนี้ได้คุยกับร้อยเอกธรรมนัสเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรนายเอกราชกล่าว